พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction แล้วนะครับ เครื่องเล่นมีบลูทูธนะครับ สามารถโทรเข้าโทรออกได้ แอร์เป็นดิจิตอลแล้ว 339,000 บาท รู้ขนาดนี้แล้วนะครับผมแนะนำให้เจ้า Brio Amaze คันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวเลือกของลูกค้านะครับผม
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับโอ๊ตอ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเจ้าคันนี้เลยครับผม Eco car อีกคันหนึ่งที่น่าใช้นะครับคือ Honda Brio Amaze ปี 2018 คันนี้เลยครับ พูดถึงดีไซน์ของเจ้า Brio Amaze คันนี้เลยครับ อันนี้เราจะเห็นทันทีครับพอมองมาปุ๊บเราก็จะเห็นเลยนะครับ จะเป็นนี่นะครับดวงตาไฟนะครับ ดวงใหญ่นะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับผมมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับ เป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ปีกนกใหญ่ ๆ ตัว H ใหญ่ ๆ อย่างนี้เลยนะครับ เจ้าคันนี้นะครับหน้าเนี่ยเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็กันชนนะครับเป็นสีเดียวกันนะครับผมนะ แล้วเราก็มาต่อกันตรงนี้เลยนะครับ ที่เราจะเห็นเลยรุ่นนี้ที่ได้มานะครับ เป็นรุ่นตัวเริ่มต้นก็จริงนะครับ แต่คันนี้จะได้มาเป็นล้อแม็กเลยนะครับคันนี้ซึ่งเป็นล้อแม็กเป็น R14 นะครับผม 175 นะครับ มาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมเป็นแบบ 2 สีนะครับ สีเดียวกับตัวรถคือสีขาวนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับผม แล้วก็มีเส้นสายนะครับนี่นะครับ เพื่อความสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูสภาพของคันนี้นิดนึงนะครับผมนะ เปิดมาเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นนะครับ สภาพโดยรวมเลยนะครับ มองเห็นภายในสะอาดสะอ้านนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ เวลาเราซื้อรถนะครับ เราก็จะดูเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ นี่นะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ นี่เราจะเห็นเลยนะครับ นี่ลากตั้งแต่นี่ครับคานขึ้นมาเลยนะครับ จากเสาตัว A มาเลยนะครับ ก็จะเห็นนะครับนี่ครับ ลงมาถึงนี่เลยครับนี่ครับ นี่คือนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยนะครับ นี่ที่เราเห็นนะครับ แล้วก็นะครับนี่น็อตประตูนะครับที่เราเห็นนี่ครับเดิมๆนะครับของเขานะครับ ต้องเป็นเพจชัดเจนอย่างนี้ครับเพจไม่บิดเบี้ยวงอนะครับ หมุดเดิมนะครับ ไม่เคยทำใหม่นี่ครับ แบบนี้นะครับ คือยางเนี่ยยังแน่นมากนะครับ นี่ครับ นี่คือเดิมๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ ครบนะครับผมนะนี่ครับเหมือนเดิมครับ marking นี่ครับนี่ที่ประตูนะครับสี mark ก็ยังอยู่นะครับ เจ้า Brio Amaze ครับด้านท้ายนะครับจะเป็นนะครับโครเมียมชิ้นใหญ่นะครับนี่นะครับลากยาวนะครับ แล้วตัวหนังสือ iVTEC อยู่ตรงนี้นะครับผมก็ไฟท้ายใสๆเลยครับมองเห็นนะครับยังใสๆนะครับเป็นแบบ multi reflector นะครับผมรุ่นนี้นะครับถึงเป็นรุ่นเริ่มต้นก็แล้วแต่นะครับ แต่เจ้าคันนี้ครับเพื่อความสปอร์ตครับนี่ครับมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมโลโก้ Brio Amaze ตัวสีเงินเงินสวยๆเลยครับ เปิดจากด้านภายในของรถแล้วก็ สามารถเปิดได้นะครับ จากกุญแจเนี่ยด้านหลังนะครับ สมมติว่าเราพกกุญแจเนี่ยครับเราก็เข้ามานะครับ ภายในห้องสัมภาระนะครับ ซึ่งเป็นห้องสัมภาระที่ใหญ่มากในรถขนาดที่เป็น Eco car อันนี้กระเป๋าเดินทางนะที่ผมมองนะครับ สามารถวางกระเป๋าเดินทางได้ถึง 3 ใบครับ1ใบนะครับ2ใบและใบที่3 turn อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นนะเปิดมานี่เดิมๆนะครับเขาจะมีพรมมารับนะครับหนึ่งนะครับเป็นล้อสำรองนะครับผมนะล้ออะไหล่นั่นเองนะครับ ยังไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ ชุดต่างๆนะครับ แม่แรงนะครับผมนะชุดลากจูงนะครับผมแล้วก็ตัวถอดล้อยางนะครับนี่ครับมาพร้อมเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผมภายในครับห้องโดยสารสะอาดนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ผมแผงประตูนะครับ ผมนี่เราจะเห็นเลยครับแผงนี่ครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับนี่ นะฮะที่น็อตนะครับ marking ต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาดูตัวโครงสร้างหลักของเขานี่ครับ โอ้โหไม่เคยแกะ นี่ครับเม็ดอาร์คครับอยู่ครบเลยครับนี่ครับ บางนี่เสียงนะครับ นี่คือเดิมๆบางๆเลยครับน็อตเดิมนะครับผมแล้วก็ไล่ขึ้นมาที่ตะเข็บนะครับ ดูเม็ดอาร์คครับ เหมือนเดิมครับ แน่นมากครับนี่ครับ สีเดิมๆครับบางๆนะครับ ของเดิมนะครับผมนะ นี่ครับประตูนะครับนี่สีนะครับ ไม่เคยทำนะครับนี่ครับเดิมๆนะครับ ดูที่แผงประตูนะครับเป็นแผงประตูสีดำนะครับ ผมนี่ครับ นี่ครับเดิมๆนะครับเดิมๆไม่มีริ้วรอยนะครับนี่ครับควบคุมนะครับ การปรับกระจกไฟฟ้ามองซ้ายมองขวานะครับนี่ครับใช้ง่ายครับ อันนี้ล็อกนะครับ เปิดปิดล็อกนะครับ แล้วก็ หน้าต่างอัตโนมัตินะครับ จุดแรกนะครับที่เราปุ๊บเปิดมาเรามองเห็นเลยครับหนึ่งเลยนะครับ เราก็จะเห็นตัวบาร์โค้ดที่เป็นฝากระโปรงของเขานะครับนี่สี มี4สูบนะครับ นี่ที่เห็นชัดๆเลยนะครับผม แล้วก็พวก marking ต่างๆนี่ ABS นะครับนี่ครับ marking ยังอยู่ครบนะครับผมนะครับ แล้วก็นี่ครับหัวโช้คครับ mark เดิมนะครับยังอยู่นะครับนี่หัวโช้คนะครับ นี่ครับ มาที่ยางแท่นเครื่องนะครับนี่นะครับ mark เดิมยังอยู่นะครับผมนะ ภายในห้องเครื่องนะครับ ดูฮะความสะอาดของเขานะครับ ไม่มีตามประเกณฑ์รอบๆรถนะครับ จะไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันนะครับ หมายความว่าเครื่องยนต์นี้สมบูรณ์มากนะครับ ฝากระโปรงไม่เคยแกะแน่นอนนะครับ ไม่มีรอยแกะเลยนะครับ เดิมๆนะครับทั้งคันนะครับคันนี้นะครับ หมุดนะครับไม่เคยถอดนะครับ นี่เดิมๆไม่มีรอยไขควงนะฮะเนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีนะครับ นี่นะครับตะเข็บข้างเดิมนะครับนี่ครับเราจะเห็นรางน้ำนะครับชัดๆนะครับ มันจะเป็นแบบเดิมๆไม่มีล้มนะครับนี่ครับ ไม่เกิดการพับนะครับ เดิมๆนะครับของเขานะครับ ไล่มาเลยนะครับ นี่จะเห็นเลยครับพวงมาลัยรุ่นนี้นะครับเป็นตัว V ก็จริงแต่ multifunction มาเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องเล่น DVD ของเขานะครับ สามารถนะครับรุ่นนี้ครับสามารถต่อ media จากด้านนอกได้นะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น audio นะครับของบลูทูธนะครับผมนะครับ USB นะครับใช้ได้ครับ นะครับนี่ครับใช้งานง่ายนะครับโทรเข้าโทรออกบางทีเราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์มาเพื่อรับสายนะครับผม Eco Car แต่ว่าแอร์เนี่ยเป็นแบบระบบดิจิตอลแล้วนะครับ ซึ่ง ให้มาครบมากนะครับนี่ครับช่องเสียบต่างๆนะครับ power นะครับ out นะครับแล้วก็ ช่องเสียบ USB ซึ่งและมีที่วางให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองข้างนะครับ ส่วนเกียร์นะครับเป็นแบบทรงสูงนะครับใช้งานง่ายครับแล้วนะครับเจ้ารุ่นนี้นะครับนี่ครับเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับเป็นเบาะแท้มาจากโรงงานเลยนะครับผมพูดถึงกิโลไมล์การใช้งานน้อยมากนะครับที่เราเห็นนะครับคือ 68,000 แค่นี้เองครับถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้า Brio Amaze คันนี้นะครับออกไปทดลองใช้บนท้องถนนลองขับกันดูนะครับว่าสมรรถนะจะเป็นยังไงครับผมไปชมกันครับ ทดลองขับดูนะครับ ปรากฏว่านะครับผมอัตราการเร่งนะครับ ที่ 3,000 รอบเนี่ยทำความเร็วได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เหยียบได้เหมือนใจสั่งเลยนะครับเพราะว่าคันนี้นะครับเป็นรุ่นนะครับ เป็นเครื่อง VTEC นะครับตัว 1.2 คันนี้เป็นระบบ 4 สูบ ซึ่งต่างจาก Eco Car บางค่ายนะครับที่ทำมา 3 สูบเพราะฉะนั้นเวลาขับขี่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะสนุกมากเวลาเราขับในอัตราที่ประหยัดครับตัวแสดงครับว่าEco Car เนี่ยจะปรากฏขึ้นอัตราสิ้นเปลืองเนี่ย20 กิโลต่อลิตรหนึ่งฟังก์ชันที่ได้มานะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะครับผมแล้วก็มีตัว control ต่างๆง่ายต่อการใช้งานซึ่งบางทีเราขับรถเนี่ยเราอาจจะไม่สะดวกเอื้อมมือนะครับไปใช้ตรงคอนโซลกลางเราใช้ตรงนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับโหมดเล่นต่างๆต่อบลูทูธนะครับฟังวิทยุนะครับ CD เครื่องเล่นต่างๆตรงนี้เลยนะครับใช้งานง่ายนะครับปรับเปลี่ยน channel ลดเสียง volume ตรงนี้ง่ายมากนะเวลาเราขับเราอาจจะวางพักแขนได้สักแป๊บหนึ่งหรือไม่เราขับเงี้ยเราก็วางศอกได้สบายมากนะครับผมตัวใหญ่ผมนั่งเนี่ยยังเหลือเบาะด้านซ้ายและด้านขวานะครับนี่แล้วก็เข็มขัดนะครับ นี่ครับ ที่เวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยมันจะเกิดการล้างขึ้นมานะครับ ซึ่งช่วยนะครับ save ความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่นะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมนี่ที่พวงมาลัยจะเขียนว่าแอร์แบ็กนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านของ ผู้โดยสารอีกคนหนึ่งด้านหน้านะครับ ขนาดในรุ่นนี้นะครับยังมีเส้นโครเมียมมานะครับตัดนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดเราจะเห็นเลยนะครับ 1,200 รอบวิ่งอยู่ที่ 780 อันนี้ถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับซึ่งถ้าเป็นรถพวกเครื่องยนต์ 1.8 หรือ 2.0 เนี่ย จะขึ้นมาที่ระยะ 80 กิโลเมตรเนี่ยต้องวิ่งอยู่ประมาณ 1,800 รอบนะครับซึ่งอันนั้นสิ้นเปลืองน้ำมันมากกว่านี่คือ Eco Car แต่การขับขี่บอกเลยครับคันนี้สนุกมากนี่ครับเหยียบพับติดเท้าเลยครับ นี่ เจ้าคันนี้นะครับขับประหยัดแล้วนะครับ ยังอุตส่าห์มีนี่ครับ โหมดเกียร์สปอร์ตให้เราเล่นนะครับนี่ผมจะลองเข้าให้ดูนะครับ นี่ครับรอบมาทันทีเลยครับนี่ครับซึ่งรอบมาปุ๊บนะครับกำลังส่งเลยครับเราจะเร่งแซงเนี่ยรู้สึกว่า มั่นใจขึ้นอีกนิดนึงนะครับผม ถือว่าลูกเล่นที่มากับเจ้าตัว Brio Amaze 1.2 คันนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ ตอนนี้วิ่งอยู่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม นี่ครับเข้าโค้งสบายๆครับ ใครบอกว่า Eco Car ทำไม่ได้ครับทำได้สบายๆเลยนะครับ กระจกมองข้างครับ เป็นกระจกที่ ผมบอกเลยว่าค่อนข้างใหญ่มองถนัดตานะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าซึ่ง น่าแปลกใจมากครับที่ Eco Car นะครับ ตัวเริ่มต้น คันนี้ให้มาครบเลย ผมถือว่า Eco Car นี้เป็นเกรดพรีเมียมนะครับ ซึ่งแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถ Eco Car นะครับ อยากใช้งานนะครับ 1 อยากประหยัด 2 อยากได้รถที่ทันสมัยนะครับ 3 อยากได้ออปชันที่ครบๆ ผมขอเสนอ เจ้า Brio Amaze 1.2 ปี 2018 รุ่นนี้เลยครับ confirm ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราเนี่ยครับออกไปทดลองขับเจ้า Brio Amaze บนท้องถนนจริง ๆ แล้ววันนี้นะครับ คันนี้นะครับผมเป็นเครื่องนะครับ1.2V Twin Cam 16 วาล์วให้แรงม้าแค่ 90 แรงม้า แต่ในการขับขี่นั้นไม่อืดเลยนะครับผมสามารถทำอัตราเร่งได้แต่ปกติเลย รู้ขนาดนี้แล้วนะครับผมแนะนำให้เจ้า Brio Amaze คันนี้เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่เป็นตัวเลือกของลูกค้านะครับผม เจ้าคันนี้นะครับผมจะบอกเลยว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิด เจ้าคันนี้เสนอราคาอยู่ที่ 339,000 บาท หากใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆ ของเรานะครับ ที่ขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็จัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่จังหวัดไหนๆนะครับ เราก็ไปจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ บริการส่งถึงที่ คันนี้นะครับ ค่าผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถติดต่อกับทาง o อ t ออโต้นะครับ ได้ตามช่องทางด้านนี้เลยนะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ ฝากกดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม หากชอบนะครับผม ให้กดไลค์มาเยอะๆนะครับ แล้วคลิปต่อไปเราจะไปดูนะครับว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับผม วันนี้นะครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ